สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เราคุยเรื่องผู้นำที่ยืนอยู่บนความชอบธรรม จากพระธรรมสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสามข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้า
พระธรรมสองซามูเอลบทที่ยี่สิบสาม ข้อหนึ่งถึงห้า ต่อไปนี้เป็นวาทะสุดท้ายของดาวิด ดาวิดบุตรเจสซีได้กล่าว และชายที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นให้สูงได้กล่าว คือผู้ที่ถูกเจิมตั้งไว้ของพระเจ้าแห่งยาโคบ นักแต่งสดุดีอย่างไพเราะของอิสราเอล ได้กล่าวดังนี้ว่า โดยข้าพเจ้า พระวิญญาณของพระเจ้าได้ตรัสพระวจนะของพระองค์อยู่ที่ลิ้นของข้าพเจ้า พระเจ้าแห่งอิสราเอลทรงลั่นพระวาจา พระศิลาแห่งอิสราเอลได้ตรัสกับข้าพเจ้าว่า เมื่อผู้หนึ่งปกครองมนุษย์โดยชอบธรรม คือปกครองด้วยความยำเกรงพระเจ้า เขาทอแสงเหนือประชาชน เหมือนแสงอรุณเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น คือรุ่งเช้าที่ไม่มีเมฆ ซึ่งเมื่อภายหลังฝน กระทำให้หญ้างอกออกจากดิน เออ พงศ์พันธุ์ของข้าพเจ้าตั้งมั่นอยู่กับพระเจ้ามิใช่หรือ เพราะพระองค์ทรงกระทำพันธสัญญาเนืองนิตย์กับข้าพเจ้าไว้ อันเป็นระเบียบทุกอย่างและมั่นคง เพราะพระองค์จะไม่ทรงกระทำให้ความอุปถัมภ์และความปรารถนาของข้าพเจ้าสัมฤทธิ์ผลหรือ
เมื่อดาวิดได้ประกาศชัดเจนว่าชีวิตของเขาเนี่ย ประสบความสำเร็จได้ สืบเนื่องมาจากที่พระเจ้า ทรงดูแลเขายกชูเขา และทรงหนุนใจเขาตลอดชีวิตที่เขาติดตามพระเจ้ามา และที่สำคัญคือพระเจ้าเนี่ยสอน มาตรฐานการเป็นผู้นำให้กับดาวิด ว่าต้องปกครองอย่างชอบธรรม บนพื้นฐานความยำเกรงพระเจ้า นั้นผู้นำที่ไม่เดินในทางชอบธรรมเนี่ยพระเจ้าเปรียบเหมือนหนามแหลม <coughs> ที่มีไว้เพียงแค่ทิ่มตำไม่มีประโยชน์อะไร สุดท้ายต้องถูกตัดทิ้งไปเผาไฟ นะก็นำมาซึ่งความพินาศ <coughs> ฉะนั้นแบบอย่าง ของผู้นำที่ดีเนี่ยที่พระเจ้าพอพระทัยเนี่ยเป็นแบบไหน นะนั้นผู้นำที่ดีที่นี้ความหมายคือว่าเป็นผู้นำที่พระเจ้าพอพระทัย นะครับอันดับแรกเลยผู้นำที่พระเจ้าพอพระทัยคือว่าต้องปกครองด้วยความชอบธรรมไม่ลำเอียง อันดับแรกรักเท่ากัน เหมือนพระเยซูตรัสว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลก และพร้อมในการช่วยเหลือมนุษย์ทุกคน ที่พระองค์ทรงรัก <coughs> นะฮะไม่ลำเอียง แต่การพฤติกรรมที่มีต่อกันอาจจะมีความแตกต่างกันเพราะขึ้นอยู่กับนิสัยนะของแต่ละคน การสอนไม่เหมือนกันพ่อแม่เลี้ยงลูกแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน <coughs> ให้ข้าวให้ปลาให้น้ำเหมือนกัน แต่การสอนการแนะนำต่างๆก็มีวิธีการแตกต่างไปขึ้นอยู่นิสัยของลูกพฤติกรรมของลูกนะครับอันนั้นก็สำคัญ และผู้นำที่มีความชอบธรรมไม่ลำเอียงเนี่ยพื้นฐานต้องมาจากความยำเกรงพระเจ้าและฟังเสียงพระองค์เป็นหลัก หมายความว่าเข้าใจน้ำพระทัยของพระองค์เข้าใจหลักเกณฑ์ของพระเจ้า นะฮะเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของพระองค์และเราก็จะปกครองคนอื่นด้วยความชอบธรรมซึ่งมาจากพระเจ้า เรียกว่าเราจะถอดแบบนิสัยของพระเจ้าออกมาเพื่อจะดูแลคนอื่น เหมือนกับพระเยซูตรัสบอกว่าอะไรนะทั้งหลายจงรักกันและกันเหมือนดังที่เรารักท่าน นะ <coughs> พระองค์ปรารถนาให้เราทำอย่างที่พระองค์ทำ นั้นเหมือนที่พระองค์กำชับสาวกว่า พระบิดาใช้เรามาฉันใดเราก็ใช้ท่านไปฉันนั้น นั้นให้เลียนแบบ นะเปาโลก็พูดชัดเจนว่า ทั้งหลายจงทำตามอย่างพระคริสต์เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าทำตามอย่างพระคริสต์นั่นคือ วิถีชีวิตของความชอบธรรม ผู้นำต้องนำความสว่างความหวังและความซื่อสัตย์สู่กลุ่มคนของพระเจ้า <coughs> สิ่งผู้นำต้องทำคือว่าต้องช่วย เพราะคนต่างๆคนก็มีความไม่สมบูรณ์ในตัว นะฮะต้องมีการหนุนใจต้องมีการ เสริมสร้างกันและกัน ให้ความหวังใจแก่กันและกัน และก็ฝึกในการเป็นคนสัตย์ซื่อนะฮะในท่ามกลาง ฝูงชนในท่ามกลางชุมชนที่เราอยู่ร่วมกันอันนั้นคือผู้นำที่พระเจ้าพอพระทัย ทั้งหลายที่อาจอยู่ในฐานะของ <coughs> เป็นผู้นำ ไม่ว่าผู้นำระดับไหนก็ตามแต่ แม้แต่พ่อแม่ก็ถือว่าผู้นำครอบครัวท่านจะดูแลลูกแบบไหน ท่านลำเอียงกับการดูแลลูกไหม ท่านรักลูกเท่ากันไหม นะฮะและการวิธีการสอนท่าน กับลูกแต่ละคนเหมือนกันหรือเปล่า นะเขาเหมือนว่าวิธีการไม่เหมือนกันนะแต่เจตนารมณ์เหมือนกันคือต้องการเสริมสร้างลูกอันนั้นคือสำคัญและท่านเป็นคนที่ พยายามเรียนรู้จักพระเจ้าไหม เพื่อจะเข้าใจน้ำพระทัยพระเจ้า นะฮะและก็เอามาใช้ เพื่อผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของเราไม่เป็นลูกหรือคนในชุมชนหรือระดับ ท้องถิ่นหรือระดับประเทศ <coughs> หรือระดับโลกก็ตามแต่ เราสามารถจะ เข้าใจสิ่งต่างไหมฟังหลักเกณฑ์พระเจ้าดูรูปแบบเจ้าการศึกษาพระคำพระองค์ทำความเข้าใจพระคำของพระองค์ทำให้เรารู้เจตนารมณ์พระองค์รู้จักน้ำพระทัยพระเจ้าลองเอามาใช้ดูนะครับ ผู้นำต้องนำความสว่างความหวังและความซื่อสัตย์เข้าสู่ชุมชน ผู้นำที่ดีจะต้องพัฒนาชุมชนที่ตัวเองดูดูแลอยู่ ครอบครัวที่ตัวเองดูแลอยู่ นะฮะให้เขามองเห็นความสว่าง นำความจริงความถูกต้องมาให้เขา นะฮะและขณะเดียวกันก็หนุนให้กำลังใจให้เขาเป็นคนที่มีความหวัง แต่ทั้งนี้ให้ทุกคนมีความสัตย์ซื่อ นะฮะต่อตัวเองและมีความสัตย์ซื่อต่อผู้อื่นอันนั้นคือสิ่งที่เป็นผู้นำที่ดี นะครับนั่นก็นี่คือผู้นำที่พระเจ้าพอพระทัยท่านเป็นคนนั้นหรือเปล่า ผมเชื่อว่าถ้าเราเชื่อในพระเจ้า <coughs> พระเจ้าก็จะบอกเราหลายเรื่องอยู่ อย่างน้อยเมื่อเราเริ่มต้นต้นอ่านพระคำของพระเจ้าพระคำพระเจ้าจะบอกบางสิ่งบางอย่างกับเรา ให้เราเรียนรู้ทำความเข้าใจและทำตาม และเราจะเห็นถึงการทรงนำพระเจ้าที่ดีอันนั้นคือสิ่งที่อยากหนุนใจทั้งหลายในเวลานี้ว่าการที่จะเป็นผู้นำที่พอพระทัยพระเจ้านั้นเริ่มต้นจากความยำเกรงพระเจ้าความยำเกรงพระเจ้าเริ่มต้นจากการรู้จักพระเจ้าที่เราเชื่อนะเราต้องอ่านพระคัมภีร์ต้องใช้เวลามีความคุ้นเคยพระเจ้าในการอธิษฐานมีส่วนในการรับใช้พระเจ้านะฮะสิ่งต่างพวกนี้มีโอกาสได้ทำตามที่พระองค์ทรงทำทำกับเราสิ่งต่างจะเสริมสร้างเราให้เป็นผู้นำที่พระเจ้าพอพระทัยนั้นขอพระเจ้าทรงนำเราในการที่จะเดินตามพระเจ้า เพื่อจะเราเราจะเป็นผู้นำที่ พระเจ้าพอพระทัยเพราะเรายำเกรงพระเจ้าเอาร่วมใจอธิษฐานครับพระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักพระองค์ขอพระเจ้าทั้งหลายเรียนรู้จักการที่จะเดินตามพระองค์ด้วยความยำเกรงด้วยการเชื่อฟังด้วยความสัตย์ซื่อและนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้เราเป็นเป็นผู้นำที่พระเจ้าพอพระทัยขอบคุณในความรักพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ วันนี้พระเจ้ากำลังท้าทายคุณให้ปรับท่าทีของผู้นำด้านใด
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ ผู้นำที่พระเจ้าพอพระทัย คือผู้นำที่มีลักษณะชีวิตเหมือนพระองค์
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ